นี่ครับ สินค้าที่ ฉีดอาหารเสริมทางใบกอแก้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบว่า หาส่อง สิเขาไปปาดก็ยากครับ ความแน่นความน้ำหนักมันได้ประหยัดต้นทุนครับ มันได้สิปาดพี่น้องเบิ่งว่ามันสิปาดยากปาดง่ายครับการสิใส่สินค้ากอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์ครับ ปาดยากครับ ที่แน่นเลยครับ ความสมบูรณ์ แต่ละหวีครับ สมบูรณ์แต่ละหวีนี่หาหมองเขาได้ยากเลยเขาเขาไม่ไกลเลย มันมันสิเขายากครับ นี่นี่ตรง ถ้ามีดธรรมดานี่สิปาดบ่ได้ครับ ตรงมีดปาดกล้วย มันเขาบ่ได้ตรงที่ครับ ความแน่นของมัน คุณค่าตัวนี้ครับกอแก้วนี่สองหวีเลยครับ บางก็ต้อง กึ่งออกครับงัดออก งัดเสียหามองมองมองเขาปาดได้ครับ นี่ครับ มันสิปาด ยากแห้งครับ กล้วยหอมคาเวดิน ถ้ามีธรรมดาบไดิกินเลยครับ บาท บนวัดครับ ต้องมีปาดกล้วยโดยเฉพาะนี่ ในอยู่ประมาณ เจ็ดสิบครับเที่ย ต้องปาดแบบนี้ครับ งั้นเอาขึ้นไปบ่ได้โจมไปบ่ได้ครับ นี่ครับต้องปาดออกแบบนี้ ก็กันไปได้บ่ได้ครับ นี่สองหวีครับเบิ้ง โจมให้เบิ้ง ครับสองหวีเลยครับ สองหวีประมาณสิบสี่สิบห้าโล ครับ ครับ นี่ครับพี่น้องกล้วยหอมคาเวนิส ไงเอาขึ้นไปว่าไรครับต้องแยก ตัดออกไงหลาย เจ็ดสิบโลตั้งเครือนี่ครับ ครับ นี่ครับพี่น้องกล้วยนี่ตัดขึ้นมาแล้วครับนี่เดี๋ยวสิมาสั่ง ให้พี่น้องเบิ่งว่า ใส่สินค้านี่ ดีหรือบ่ดีครับเป็นอาหารเสริมทางใบอินทรีย์ครับนี่เขี้ยเดียวเลยครับนี่ ที่ตัดขึ้นมาแล้วครับ ตัดขึ้นมาต้องแยกออกมาสิครับ บ่แยกออกมาบ่ได้ครับ มันเอาขึ้นมาบ่ได้ครับมันหนักครับ นี่ครับ นี่แหละครับสินค้าตัวนี้แหละครับ เป็นอาหารเสริมทางใบสีได้ทุกอย่างครับสีกล้วยสีย่างสีได้เบิดครับ เดี๋ยวสิมา สั่งน้ำหนักกล้วยหอมข้าวว่านี่ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันได้สำใดครับสีทุกอาทิตย์นะครับ ประหยัดครับเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวสิ ตัดให้พี่น้องเบิ่ง เห็นเลยนะครับตัวนี้เขี้ยเดียวครับ เขี้ยเดียว ครับ ตัดขึ้นมาเพราะว่าต้องแยกบ่แยกบ่ได้ บ่แยกขึ้นมาบ่ได้เอาสองหวีนี่ก่อนครับ สองหวีเด้อครับ สองหวีนี่สิบครับตัวนี้บ่แม่นหวีบ่แม่นหวีแรก สิบโล นี่ครับสองหวี สองหวีแรกครับ สองหวีแรกสิสั่งได้บ่ เลยครับ เลยตาชัง เลยตาชัง เลยตาชังต้องแยกครับเดี๋ยว บางหันซิปเนาะ นี่ครับเดี๋ยวสิตัดเอ้ย ครับเก้าโลเก็บสิบโลครับเดี๋ยวขีดหนึ่งสิบโลครับ ยี่สิบครับ ยี่สิบโลแล้วเนาะ ยี่สิบโล ยี่ ยี่สิบเจ็ดเครื่องครับนี่นะ ไปแล้วยี่สิบเจ็ดเครื่อง ยี่สิบเจ็ดเครื่อง ตัวนี้ต้องปาดกันครับบ่สั่งบ่ได้ปาด สาม ยี่สิบเจ็ดเครื่อง ยี่สิบเจ็ดเครื่อง ตัวนี้เป็นสิบสามโล ยี่สิบเจ็ดเครื่อง ยี่สิบเจ็ดเครื่องกับสิบสาม เป็นสามสิบสี่สิบโลครับรวมสี่สิบโลล่ะ เขียน สี่สิบโล สี่สิบโล สี่สิบเจ็ดครับเจ็ดโลกว่าสี่สิบเจ็ดละ เขียนนี่แหละครับสี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดกับเก้า สี่สิบเจ็ดกับเก้าเป็น สี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ เป็นห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าโลกว่าครับห้าสิบห้าโลกว่าเด้อ บ่ถึงหก ห้าสิบห้าโลกว่าครับ ห้าสิบห้าเก็บห้าสิบหกแล้วครับ เอาเบิ้งตัวนี้ ครับ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า หกสิบห้าหกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดโลครับเขียน หกสิบเจ็ดโล พี่น้อง หกสิบเจ็ดโล จักหวีพี่น้องได้ทราบไปเบิ้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองหวีครับ เท่าไหร่หันหกสิบเท่าไหร่ หก หกสิบเจ็ดโล กล้วยแก้วกล้วยเขี้ยนี่ เป็น กล้วยหอมข้าววานิชครับหกสิบเจ็ดโล นี่ครับ เคยเฮ็ดหกสิบเจ็ดกับหกสิบแปด นี่แหละครับสูสีกัน กล้วยหอมทองก็เคยเฮ็ดได้ สามสิบโลครับสามสิบโลสามสิบห้าโลครับใส่อาหารตัวนี้ครับอาหารเสริมทั้งใบ ถ้าพี่น้องสนใจก็จังโทรเขามาถามเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้เบิ่งอยู่แล้วครับ นี่เป็นช่อง ของเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่สวนเลยครับ ปลูกจริงทำจริงแล้วก็ฉีดใส่จริงครับใส่ทุกอาทิตย์เลยครับประหยัดต้นทุนหลายครับ ครับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ